เนี่ยสำคัญสุด ว่าแล้ว
พ่อมานี่ มานี่
เรา อยู่ตรงนี้ดีกว่า
นี่
อะไรนะ
ให้ทาย
ถ้าให้พ่อถ่ายนะทุกคนเดี๋ยว แป๊บหนึ่ง ถ้าพ่อถ่ายนะ เพราะว่าแหวน
พอไม่ต้องพูด
เดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์
อ่ะอันนี้ ไม่ใช่
เปิดเลย
อันนี้ก็เป็นของขวัญนะครับจากผมก็ ตั้งใจ เลือกมาให้นะครับก็ได้มาเป็นเดือนๆแล้วแอบซ่อนเขาอยู่ไม่ให้เขาเห็น อ่ะลองแกะดูนะครับ
ค่ะ
พ่อดี
ลุ้นน่ะ ชัวร์
ๆหนึ่ง
แหวน
เพิ่งเอาเดี๋ยวเพิ่ง
เปิดเลยครับ เปิดเลย
โอ้โห
อันนี้ถ้า
อันนี้เป็นสร้อยนะครับก็
อันนี้
ตอนนี้ เอาสร้อยไปก่อน
โอ้โห
นะ แต่ว่า เดี๋ยวแหวนเนี่ยมาทีหลัง
ขอบคุณค่ะ
ถ้าผมดูจากสายตาแล้วน่าจะเป็นสร้อยที่นุ่นอยากได้มากๆครับ
<laughs> ใช่
ใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่
สร้อยนี้ก็เป็นสร้อยของแวนคีฟนะครับก็ถึงจะเล็กนะครับแต่ว่า
แต่พ่อ
เล่นลิเกมา2 เดือนเอาไปซื้อสร้อยเส้น
อันนี้เท่าไหร่อ่ะ
ครับ
เท่าไหร่
100,000 บาท
โอ้โห
ขอบคุณครับ ใส่เลยก็ได้
ใส่เลยใส่เลย สวมเลย
ใส่เลย ของแพงใส่ยังไงวะ อ๋อโอเค
ไม่ต้องมือสั่นลูก ไม่ต้องมือสั่นเพราะอีกหน่อยต้องเสียเยอะกว่านี้
นะครับ เชิญเลยครับ
ถ่ายรูปนะลูก
ขอบคุณนะคะ
สวยเลย
นุขาดอะไรไปอย่าง ขาดอะไรไปอย่าง วันเกิดนุ่นวันเกิดนุอ่ะนุ่นเขาพูดว่าเออ happy birthday นะพระเอกของฉัน
ผมกำลังจะพูด
เออ ไม่ใช่
คุณไม่ต้องบอกผมเลยเรื่องพวกนี้
เออ
ผมนอนคิดมาเป็นเดือนแล้ว
เอางี้ให้เราให้เขาอยู่กันสองคนแล้วกัน
เออเราไปดีกว่า
เออไปเถอะ
ไป
ไป
เขาไปแล้วนะ
อันนี้แล้วก็เป็นเค้กนะครับจากดอมลิเกโอป้านะครับก็มอบให้กับน้องนุ่นนะครับ อันนี้นะครับ
โอ้ขอบคุณค่ะ
เอาวางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ อันนี้เป็นของดอมลิเกโอป้านะครับก็
ค่ะ
มอบให้กับน้องนุ่นนะครับ
ขอบคุณค่ะ
สุขสันต์วันเกิดครับนางเอกของผม
นี่โอ้โห
<laughs>